2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมบูมบูมคนเดิมในเกม Path of Titans วันนี้เราก็จะมาเล่นกันใน map ที่มีชื่อว่า Luna Escape นะ หรือว่าเป็น map ที่เราจะเอาชีวิตรอดอยู่บนดวงจันทร์นะครับ <laughs> ไม่นึกไม่ฝันนะครับว่าเกมไดโนเสาร์จะมาไกลขนาดนี้ มาซะดวงจันทร์เลย เวลากระโดดนะครับก็จะ slow motion นะครับ เพราะว่าดวงจันทร์มีมวลน้อยกว่าโลกนะฮะ แรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลก 6 เท่านะครับ ทำให้ทุกอย่าง slow motion แล้วก็เบาๆนะ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับ สมมุติว่าไดโนเสาร์ตัวนี้หนัก 60 กิโลกรัมนะฮะ มันก็หนักประมาณ 10 กิโลกรัมบนดวงจันทร์นะครับ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันเบามากๆ สภาพพื้นผิวบนดวงจันทร์นะครับ ก็จะเป็นพื้นผิวที่คล้ายๆกับก้อนหินธรรมดานะครับ แมปนี่เป็นสีดำเลย เพราะว่าไม่มีอะไรให้ไปดู <laughs> ตอนนี้ก็พยายามเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เพื่อไปดูวิวของโลกนะ และก็สำรวจบรรยากาศรอบๆ ว่ามันจะมีแหล่งน้ำคงไม่มีนะครับ อาหารก็ไม่รู้พัฒนาจะเอามาใส่หรือเปล่านะ ดวงจันทร์นี่ก็เป็นอะไรที่ว่างเปล่านะ ไม่แน่อาจจะเจอเอเลี่ยน ไม่ก็ Predator ไม่ใช่ละคนละเกม map Luna Escape นะฮะ หรือว่า map ดวงจันทร์เนี่ยเขาก็จะเป็น mod นะครับที่ไม่ใช่ Official นะครับสำหรับเซิร์ฟไหนที่อยากจะเปิดเซิร์ฟและใช้ mod นี้นะครับ ก็สามารถไปโหลด mod มาได้นะ โดดลงไปนี่ไม่มีเจ็บนะครับ สภาพเรานี่ยังกับปุยนุ่น <laughs> สำหรับ mod นี้นะครับ ผมว่าน่าจะเหมาะกับการเอาไปใช้เป็น map ใน map ไว้เล่นชิลๆหรือว่า map เป็น deathmatch นะครับ เพราะว่า map นี้รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะ นอกจากพื้นที่โล่งๆ แล้วก็มีแค่ก้อนหิน ถ้าเป็น deathmatch นี่โอเคเลยนะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยตัวเกมพัฒนาเขาจะเพิ่มโหมด deathmatch เข้ามาด้วยนะ ผมว่าใช้ได้เลยแหละ map นี้ พื้นผิวดวงจันทร์ก็เต็มไปด้วยอุกกาบาตนะฮะ เศษอุกกาบาตมากมาย เศษก้อนหินนะครับ มีเศษเล็กเศษน้อยชิ้นใหญ่บ้างเล็กบ้าง เดี๋ยวเราจะไปค่อยๆสำรวจกันนะ เผื่อบางทีเจอก้อนอุกกาบาตยักษ์ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นหลุมนะครับอันนี้ แต่ว่าไม่มีร่องรอยอาจจะเป็นอุกกาบาตก็ได้นะ ที่มันตกลงมาแล้วก็โดนทับถมนะ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่โลกเนี่ย <laughs> ไปไม่ถึงแต่ว่าขอให้ได้ดูใกล้ๆนะครับ อยากดูโลกจากดวงจันทร์สักครั้ง โอ้โห พื้นที่กว้างใหญ่มากนะ อีกไกลเลย เศษก้อนดินนี่ทำสวยดีนะ กระโดดขึ้นไม่ได้เหมือนก้อนหินอ่อนเลยนะ โอเค ต้องเดินหน้าต่อไป ไม่รู้อีกกี่กิโลนะครับ ถึงจะมองโลกได้ใกล้นะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศดวงจันทร์กันไป ไม่มีเกมไหนเขาทำแบบนี้นะครับ เพิ่งเคยเห็น เกมไดโนเสาร์อยู่บนดวงจันทร์ <laughs> เป็นอะไรที่ เข้ากันเฉยเลยอะ แต่ถ้าใจดีกว่านี้นะครับ minimap ควรจะอัปเดต พื้นผิวดวงจันทร์ใส่ไว้ด้วยนะ จะได้ดูง่ายกว่านี้ ตัวนี้มีเศษก้อนหินนะครับ ขนาดใหญ่นะ เชื่อว่าน่าจะเป็นอุกกาบาต ที่ตกลงมานะ ก็ว่ากันไปนะ ผู้นาเขาใส่แต่งเข้ามา คงอีกไกลเลยนะ พื้นผิวนี่เป็นสีเทานะครับ อย่างกับภาพขาวดำ มีแค่เราที่ตัวเป็นสีนะ ถ้าเกิดว่าอาหารหมด น้ำหมดนี่ผมคงตายนะครับ ถ้าไม่เจอพวกเศษซากอาหาร ถ้าเล่นกันหลายคนนะครับ ก็น่าจะเจอนะครับ แต่ว่าก็คงจะอดน้ำกันตาย อาหารมีให้กินนะครับ ตรงนี้ก็มีหลุมอีกอัน ไกลถึงโลกแล้วเว้ย <laughs> สุดยอดนะครับ เอาจริงๆระยะทางจากดวงจันทร์ถึงโลกนะครับ ก็ประมาณ 384,400 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขับรถก็ ต้องขับ 100 กิโลเมตรต่อวันนะครับ ขับทั้งวันน่ะ ก็จะถึงดวงจันทร์ใน 160 วันนะครับ ถือว่า ค่อนข้างไกลนะ ตัวนี้มีหลุมนะครับ หลุมเยอะมาก เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะแบบนี้ต้องทาครีม เฮ้ย มันคนละหลุมแล้วนะหลุมสิว ไกลไกล เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย ผมรู้สึกว่าเราวิ่งมามันก็ ค่อนข้างวิ่งไวนะบนดวงจันทร์ แต่เราดูแค่ว่ามันเหมือนกับสโลว์ไง เราจะขึ้นไปบนเนินนี้นะครับ ดูหน่อยซิว่ามัน โอ้โห ภูมิประเทศด้านหน้านะครับ อย่างกว้างเลยเนี่ย วิ่งมาจากด้านหลัง โห ต้องข้ามภูเขาไปอีกกี่ลูกวะเนี่ย ถึงแม้เราจะไปถึงโลกไม่ได้นะครับ แต่อยากมองใกล้ๆอย่างที่บอก ไม่เคยมองโลกแบบนี้มาก่อนเลย กระโดดลงไป <laughs> ไม่บินแบบซอเรียนนะ <laughs> ซอเรียนนี่เหินเกือบข้ามแมปนะฮะ ถ้าใครเคยดูผมเล่นนะก็จะเก็ต ถ้าใครไม่ดูนะครับกลับไปดูได้นะซอเรียน เอ้ย ขายของขายของ ใกล้แล้วเว้ย ใกล้แล้วเว้ย โอ้โห ดวงอาทิตย์ตรงนี้เหรอ สว่างมากเนี่ย สุดยอด นึกว่าจะมีดวงอาทิตย์นี่ลืมสังเกตเลยนะ วิ่งต่อไปนะ ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้จะเป็นลมละ ด้านหน้าเหมือนจะเป็นภูเขานะ เป็นแลนด์มาร์กอีกจุด แลนด์มาร์กตรงไหนวะเนี่ย มองไปที่ไหนก็เหมือนกันหมดนะครับ เพียงแค่มีภูเขาลูกเล็กลูกใหญ่เป็นเนิน ตะปุ่มตะป่ำนะฮะ สภาพดวงจันทร์ก็ประมาณนี้แหละ เราคือไดโนเสาร์ตัวแรกที่เหยียบบนดวงจันทร์ มีธงปักไหมเนี่ย ถ้ามีธงปักนี่ฮาเลยนะ และขอมีกระสวยเลยนะ พุทธนาใส่มาด้วย ถ้าใส่มานี่โอ้โหแบบจะสุดยอดมากเซอร์ไพรส์มากนะ ไม่มีเศษเนื้อให้กินเลยเว้ย แต่ว่าวิ่งได้นานอยู่นะ ตั้งแต่วิ่งมานะครับ ยังไม่ตัดนะก็ถือว่านานใช้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไดโนเสาร์ของเรานี่เหนื่อยแล้ว ก็จะให้เขาพักสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ น่าจะมาได้ครึ่งทางแล้ว โอเค นั่งลงไป โอ้โห slow motion เหมือนกัน <laughs> เวลานั่งก็ slow นะครับ อ่ะ ยืน <laughs> กดผิดนะว่าจะกดให้มันนอน ต้องกด E เอ้ย ต้องกด H ค้างนะ หาวก่อน หายใจออกแล้วเนี่ย น่าจะมีหน้ากากนักบินอวกาศนะ หมวกครอบนะ น่าจะหาดี ปล่อยเขานอนไปก่อนนะครับ ไกลจัดปลัดบอก ขนาดปลัดลาออกยังบอกว่าไกลไกล จะถึงตอนไหนวะเนี่ย ยังไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดแมปนะฮะ โอเค แต่ว่าผมมีตัวช่วย ถ้าเกิดว่ามันไกลขนาดนี้นะ ฉันก็จะชึกเขาให้ เอ้ย ลืมปิดฮัท โอเค หยุดเวลา ประมาณนี้นะครับ เราจะมาดูพื้นที่ชัดๆ ถ้าให้วิ่งอีก มันคงอีกไกลนะ คงไม่จบง่ายๆ นี่คือที่เราวิ่งผ่านมานะครับ ยังมีด้านหลังอีกเยอะเลยนะ ซึ่งคงสำรวจไม่หมดนะครับ ต้องใช้วิธีนี้แหละ บินโดรน บินโดรน บรรยากาศนี่ชวนให้นึกถึง intro ของ Star Wars <laughs> A long time ago in the galaxy far far away ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปที่โลกนะฮะ ไหนๆก็ไปไม่ถึงแล้ว <laughs> ซูมเข้ามาดูชัดๆนะ โอ้โห ก็เต็มไปด้วยน้ำนะครับ โลกของเรานี่ก็จะมีน้ำประกอบอยู่ด้วย ประมาณ3ใน4ส่วนนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆ รายละเอียดของโลกนะฮะก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ แต่ก็ดูเอาเป็นฉากแล้วกัน ใครจะเป็นบ้ามาซูมเล่นขนาดนี้ <laughs> มีแค่ผมนี่แหละ โอเคก็สำหรับวันนี้ภารกิจสำรวจดวงจันทร์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็เอาไว้มาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวมีอัปเดตใหม่มาฝากอีกนะฮะ ก็เดี๋ยวรอรับชมกันต่อไป และก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อแรงใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ